สีพอแล้วพอแล้วมันรู้แล้วล่ะสีขาวครับ
เฮ้ย พี่รอสีขาวนั่นหมายความว่าพี่ปอพี่ปอก็คือสีเขีย
สี เขีย ว
ว ลงทะเบียนเลยนะคะดังนั้นนั่งตามอัฒจันทร์สีของตัวเองเลย
ต่อไปนะครับเราจะมีตัวแทน
พี่โรมนั่งสีขาวนะคะ
เป็นน้องกฤษดานะครับกับน้องกับคุณออยธนานะครับหรือว่าน้องม้านั่นเองนะครับน้องม้ากับคุณออยนะครับ น้องเจนจับตัวแทนแล้วกันมา
ให้ใครมาจับ เชิญมาจับแทน แทนมาร์ทมะ
อ่าจับม้านะครับ
เชิญเป็นมาร์ทนะเพราะฉะนั้นอีกลูกหนึ่งก็เป็นออย เจินไม่สบายอยู่ไปใช้มันเยอะ
โอ้ยเขาแทนเขา
เปิดยังไงคะวะถามอย่างสิ
กด <laughs> กดกดกดครับกดแล้ว
เออเออ สีเขียวพี่มาร์ท มาร์ทกฤษดาอยู่สีเขียว
ไม่ใช่ พี่ออยพี่ออยออยสีเขียว
จับแทนมาร์ท
ผมนี่ เอาแทนมาขอโทษขอโทษ
ไอ้บวย
ขอโทษขอโทษเห็นเจนปากที่แล้วก็เครียดทำงานไม่ถูกเลย
ถูกไหม ฉะนั้น พี่มาร์ทอยู่สีเขียวขอบคุณนั่นเจิญนะคะเพราะฉะนั้นพี่ออยอยู่สี ขาวผิดด้านถูกปะ
ขาตะนุษ
พี่มาร์ทอยู่สี
เขียว
เขียวพี่ออยอยู่สีขาว
ต่อไปคู่นี้เป็นคู่ศักดิ์ศรีนะครับสมเอ่อเขาเรียกว่าสูสีกันมากระหว่างแดนวรเวชกับฟิล์มรัฐภูมิ
แดนวรเวท
ขอตัวแทนนะครับคุณโบ
ใครมาเป็นตัวแทนพี่แดน
ครับโบน้องโบจับแทนโบอยากจับแทนใครครับ
มีพี่แดนกับพี่ฟิล์มลูก
ฟิล์มกับแดน อยู่กับน้องอเล็ก อเล็กจับเป็นสี
อเล็กสีอะไร อเล็ก
สีเขียวเอานั่งเลย
ดังนั้นนะจ๊ะ ด้านในก็อยู่สี
ขาว ต่อไปแกข้าง
ผู้หญิง
โอเคป๊อปได้ สีขาว
ป๊อปสีขาวนะคะฉะนั้นเต๋าอดิศรได้สีเขียวจ้าป๊อปไปนั่งอัสแตนลูก
ต่อไปนะครับวุฒิสุรินทร์กับจุน
กิตติคุณ
น้องจุนนะครับน้องจุนกิติคุณนะครับ
มาเร็ว
จุนอยู่ใช่ไหมครับ อ่าไม่เป็นไรน้องป๊อปก็ได้ครับ
ไม่มา
น้องวุฒินะครับ วุฒิน้องก็มีชื่อเล่นแต่ออกอากาศไม่ได้จะถามทำไมล่ะเนี่ย
อ๋อ แจ็คแปดบาทอะไรนะ แจ็คแปดบาท แจ็คแปดบาท ได้สีขาว ส่วนกลางได้สีเขียวนะจ๊ะเชิญนั่งที
เชิญนั่งเลยครั่บ ต่อไปครับตาวริศกับบอยโชคชัยตำแหน่งกองกลางชนกัน
โอ้ อาแยกบอยไปนั่งสีเขียว
ต่อไปครับน้องโคโกศินทร์นะครับกับแมนการิน
แมนไม่มา
มาโกศินทร์ขึ้นมาเลยครับ โค้ชสีได้สี
เอาส่องให้กล้องดูสักขีพยานหน่อย
สีขาวครับ เพราะฉะนั้นแมนการินสี
เขีย
เขียว
ว
ต่อไปบอยปกรณ์กับนัทนัทรัตน์ครับ
อ่า
บอยจับก่อนนะครับ
แล้วแล้วเนี้ยแล้วก็ให้กล้องดูด้วย
หนึ่งสองสาม โชว์โชว์พร้อมๆกันครับหนึ่งสองสาม
แม่ จับดอกแชร์ยังง่ายกว่านี้
บอยสีขาวนัทได้สีเขียว
ไว้สีขาวนะไปสีเขียวลูกไปนั่งที่สีเขียว
ต่อไปอาจพิทยากับน็อตวรฤทธิ์นะครับไม่มาทั้งคู่ ขอตัวแทนหน่อยครับ
ขอตัวแทนมาจับหน่อยใครดี ฮะ
นี่เลยครับเชิญครับ ให้นางงามจับนะครับอันนี้
เออจินนี่จินนี่
แทนใครครับแทนใครจับใคร
จินนี่เออจินนี่โอ้แล้วก็รีบจับ
เอาเอาน็อตแล้วกันเอาน็อตแล้วกัน
ทานนอน
น็อตวรฤทธิ์